สวัสดีครับ พบกับผมทนายรถไถซิ่งครับวันนี้ จะพามาชม M6040 ครับไถไร่ กับเจียหนึ่งครับวันนี้ กับผาน 6ไป 24 ครับ4สูบเทอร์โบครับรุ่นนี้กับเจ้า M6040 ครับ ก็หญ้ารกครับไถไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ฝนเพิ่งหยุดตกครับเพิ่งทำงานได้ครับ ไถไร่ตัวเองครับวันนี้ เนื้อที่ประมาณ10 กว่าไร่แหละครับ จะไถยากนิดนึงครับ เพราะว่าดินจะเหนียวครับ ไถไว้เพื่อปลูกอ้อยครับ เสียหนึ่ง ใช้ดีครับคูโบต้ารุ่นนี้ไม่ค่อยมีปัญหาครับ รถรุ่นนี้ แรงจัดครับ รุ่นนี้มีเทอร์โบครับ ก็ หญ้าก็รกครับ ดินจะเหนียวครับจะไถยากครับ หน้าฝนนี่ทำงานลำบากครับ สุดจัดครับ ทำงานประมาณตอน4 โมงเย็นครับวันนี้ ไถผันพรวน เตรียมดินไว้ปลูกอ้อยครับ รถไถคันนี้ ของเสียหนึ่งนี่ส่งงวดปีละ200,000 กว่าบาทนะครับคันนี้ ดาวต่ำครับถึงส่งงวดแพงครับ แล้วก็ไม่มีงวดย่อยด้วยครับเลยแพง แต่งานแกนี่เยอะมากครับเสียหนึ่ง ทำงานดีมาก ทำงานฝีมือดีก็งานเยอะอย่างนี้แหละครับ ถ้าจะรับจ้างอย่างเดียวก็ไม่มีเวลาทำของตัวเองครับ รถเสียหนึ่งคันนี้ งานแกมีทั้งปีครับ ถ้าไถรับจ้างก็อยู่ประมาณไร่ละ300ครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ